เน สา สายัง โส
วันนี้นะครับก็ยินดีต้อนรับนะครับคณะรัฐมนตรี นะครับจาก ยินดีต้อนรับนะครับคณะท่านรัฐมนตรีนะครับท่านพิเชษฐ์นะครับรองประธานสภาและก็ ท่านสส นะครับเนาะสสขวัญใจของพี่น้องนะครับชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับ แล้วก็คุณแม่บุญเลื่อนนะครับศรีทะเลศนะครับท่านจินพลศรีทะเลศ นะครับหลายท่านนะครับที่ เดินทางมากราบสักการะองค์หลวงปู่ในวันนี้นะครับก็ยินดีต้อนรับนะครับ
คณะรัฐมนตรีมานะครับ ที่ผมรู้จักก็มีท่านสสประเสริฐบุญเรืองนะครับ
อันนี้ นะครับท่านสสนะครับท่านวิรัต ชุมพานิชนะครับสสหมูหรือว่าสจหมู
นี่ครับ สสประเสริฐบุญเรือง
น่าตอนนี้เลื่อนขั้น <laughs> เป็นสสเรียบร้อย นะครับเริ่มติดปากเป็นสจอยู่ว่าเศร้านะครับวันนี้มันเป็น นะครับเป็นสสขวัญใจของพี่น้องประชาชนไปเรียบร้อย นะครับวันนี้ก็หลายท่านหลายคนนะครับท่านนายกนะครับ ผู้หญิงตัวเล็กแต่ใจใหญ่นะวันนี้ ท่านนายก หลายท่านหลายคนนะครับก็ที่ได้เดินทางมาพร้อมคณะ นะครับที่ได้เอ่ยนามก็หลายท่าน นะครับ ท่านสสประเสริฐบุญเรืองนะครับวันนี้ก็มานะรูปหล่อเหมือนเดิม นะครับท่าน ธินพลศรีนเรศนะครับนะก็
สสประเสริฐบุญเรืองนะครับ
ท่านนายกไข่มุกนะครับขวัญใจของพี่น้องประชาชนเหมือนกัน
นายกไข่มุกก็มานะครับ
นะครับ นะเฉลิมขวัญหล่อตระกูลนะครับนะคนดังนะ คุณป้าบุญเลื่อนศรีนเรศนะครับหลายท่านหลายคนนะครับ ท่านวิรัตพิมพานิชขวัญใจของพี่น้องประชาชนตลอดกาลนะเอาใจช่วยตลอดกาลนะครับวันนี้ พร้อมคณะนะครับเข้ากราบสักการะองค์หลวงปู่นะครับ กับวันนี้ก็ยินดีต้อนรับนะครับท่าน พิเชษฐ์นะครับเจื้อเมืองพานนะครับน้องรองประธานสภานะครับวันนี้ได้ เข้ากราบสักการะนะครับองค์หลวงปู่เพื่อความ
ท่านพิเชษนะครับรองประธานสภา มาด้วยนะครับวันนี้
ช่วยเป็นลูกศิษย์ลูกหาอย่างเต็มตัววันนี้นะครับก็ยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนเด้อที่ไม่ได้เอ่ยนามนะครับเนาะก็ถือว่ามาพร้อมคณะวันนี้ชุดใหญ่
มากราบนมัสการหลวงปู่ครับ
นะครับก็ หลวงปู่ท่านพอดีไม่มีภารกิจวันนี้ก็ โชคดีนะครับพอดีคุณแม่บุญลื่นติดต่อมาที่สองอาทิตย์แล้วล่ะ โทษสู้มืออีแม่ก็ได้ <laughs> ท่าน นายกนะครับเฉลิมขวัญนะครับวันนี้ก็ มาพร้อมทีมงานเยอะเลยนะครับวันนี้ก็ยินดีต้อนรับเด้อท่านนายก ท่านเฉลิมขวัญนะครับหล่อตระกูลนะครับและท่านเป็น นายกนะครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับนะถือว่าเป็นผู้หญิงที่มีความมุ่งมั่นนะครับตัวเล็กใจใหญ่นี่ก็บอกว่าตัวเล็กแต่ใจใหญ่นะเออถือว่า ได้ ดูแลพี่น้องประชาชนทั่วทั้งจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับนะก็ ฝากนะครับท่านนายกด้วยเด้อมีอะไรก็ ช่วยดูแลนะครับพี่น้องฝั่ง ธรรมอุทยานด้วยนะครับท่านนายกเฉลิมขวัญหล่อตระกูลนะครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ของเรานะครับนะก็อนุโมทนาบุญกับพี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับวันนี้ นะครับ ท่านสสนะครับธินพลศรีทเรศนะครับเนาะสสคนดังของเมืองกาฬสินธุ์ นะครับคุณแม่บุญรื่นนะ อืม ก็ต้องขออภัยเนื่องจาก องค์หลวงปู่ท่านไม่ได้ฉีดวัคซีนเหมือนพวกเรานะครับก็เลยต้อง กั้นสถานที่ไว้ห่างนิดนึงนะครับต้องขออภัยเด้อนะครับเนาะถ้าหากว่า ไม่สะดวกในการ พูดจานะครับในการเข้าพบปะนะครับ เจ้าหน้าที่ดู อุปกรณ์ช่วยพระอาจารย์หน่อยหลอดไฟเทวราช วันนี้ท่าน รองประธานสภานะครับให้เกียรติเดินทางมาที่ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโท ครับ
เพราะเมื่อวันที่ยี่สิบห้า สึกเสร็จ
แต่ว่า
ไม่อันนี้ของ แล้วแก่ก็เป็นคน
ที่มา อธิษฐานจิต ในวันนี้นะครับพญาเต่าเสวยชาติ รุ่นรวยทันใจนะครับ